หลายๆคนน่ะทักพี่มานะทาง inbox ก็ดีหรือว่าทางข้อความก็ดีว่า เนี่ยโดนที่ทำงานกลั่นแกล้ง อยู่ๆก็โดนไม่ชอบหน้าโดนเกลียด หลายๆอย่างก็คือว่าทุกคนน่ะโดยส่วนใหญ่จะไม่ได้รู้สาเหตุว่าทำไมตัวเองถึงโดนเกลียด พี่ขอพูดตรรกะง่ายๆอย่างนี้ว่าคือ ในขอเน้นในเรื่องของการทำงานในองค์กรแล้วกันเนอะ การทำงานในองค์กรน่ะ ง่ายๆเลย ไอ้คนที่ถูกเกลียดอ่ะ มันก็คือคนที่ไม่ใช่พวกเดียวกัน ไม่ใช่สีเดียวกันคุยกันคนละภาษา บอกง่ายๆเลยก็คือเป็นแค่คนกลุ่มน้อย ที่กำลังต้องโดนความกดดันจากไอ้คนกลุ่มใหญ่อยู่ คนกลุ่มใหญ่หมายถึงอะไรไอ้กลุ่มคนที่อาจจะแบบว่าโอเคมีตำแหน่งมีอำนาจมีพวกพ้องที่เลียกันไปเลียกันมาเข้าขากัน ไอ้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แต่กลับกันมันก็จะมีไอ้กลุ่มคนเล็กๆตรงนี้เนี่ย ที่บอกว่าโดนเขาเกลียดเนี่ยก็คือว่าไอ้กลุ่มคนที่ไม่ค่อยเข้าไปสุงสิงกับชาวบ้านเขา ใครพูดอะไรอะไรมาก็ไม่ค่อยออกไอเดียออกความเห็นเอออตามกับเขาหรือบางคนก็ไปขัดแข้งขัดขาเขาด้วยซ้ำไป นี่แหละตรรกะง่ายๆคือพวกเองโดนเกลียดเพราะว่าเองไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ มันมันเป็นเรื่องที่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ คือต้องบอกว่าถ้าใครใครคิดว่าการที่จะต้องไปแบบเลียใครเข้าหาใครอ่ะมันอึดอัดอ่ะก็จงเป็นอย่างนั้นแหละแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลายๆอย่างโอกาสในชีวิตมันก็จะมีความเสี่ยงเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยในสังคมนั้นๆแต่กลับกันถ้าใครหลายๆคนยังคิดว่าฉันยังอยากจะเติบโตขึ้นยังอยากจะ มี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น เรียกง่ายๆคือยังมีความทะเยอทะยานในชีวิตอยู่อ่ะ จะขาดพรรคพวกหรือขาดก๊วน ไม่ได้เลย